จะเก็บเองไหน ไหนคิวเห็นเห็ดอยู่ตรงไหนลูกดูสิ โอ้ยคิวเป็นคนเห็นเองเลยเหรอ
ใช่
พ่อเกือบเหยียบเลยเหรอ
ผู้กบเปียกตัวได้เห็นตา
<laughs>
ออกมา นี่พ่อ
นี่ไง
นี่ นี
ไหนไหน่โอ้เราพ่อเห็นก่อนอีกดอกหนึ่งอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่เอ๋อกูช่วยกันไป
มาหาอะไรนะ
ให้
เจอไหม
ไม่เจอ
นี่
เจอหนูนู่น
เฮ้ยออกมาจากป่าแล้ว ใครบอกให้ลงน้ำนะ ฮะ ใครบอกให้ลง หืลูกว่าอยู่ไหนลูก
ไม่มี
ไหนพ่อจะพาไปกิน
แต่มองไงมัน
นู่นไง
เนี่ย
นู่น
อืมนู่นเหรอนี่เหรอ
นี่ไง
นี่อะไรเหรอ กูว่ากู
อร่อยไหม
อะไร
ฮะ
ไป
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
อะไร ไม่เดี๋ยวนะว่ามัน
เติมพลังแล้วไปต่อ น้ำไม่กลัวแม่ว่าเหรอลูก ลงน้ำไม่กลัวแม่ว่าเหรอ กลัวไหม เป็นไรลูก ฮะ โหเปียกหมดเลยล้มเลยเหรอ
ใช่
ไหนหันหน้ามาสิแม่ว่าไหมเนี่ย ฮะ แม่ตีแน่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย เปียกไหม
เปียกดิเอาสีน้ำออก
บีบน้ำออกทำไม มันก็ไม่แห้งเหมือนเดิมแหละ แม่ก็รู้เหมือนเดิม <laughs> ไหน ขอโทษแม่ยัง
โอ้นู่นโอ้นู่นนู่น โอ้นู่น อย่าเล่นหนูนะหนูเปียกนะ
อย่ามาใกล้หนูนะหนูเปียกนะ
ห้ามไม่ใช่หนูนะหนูเปียกหมดเลย หนูร้อนหมดเลย เก็บก็ เก็บ